สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับมาพร้อมกับรถยอดนิยมอีกคันหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยขาวๆสวยๆเพิ่งเข้ามาเลยนะ รถสวยมากสำคัญวิ่งน้อยด้วยนะครับ เป็น Fortuner นะครับ ตัว 2.4 ตัว V ปี 2020 นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัว Final Minor Change แล้วนะ เป็น Minor Change หน้าล่าสุดเลยนะครับ เรียกว่าได้โฉมใหม่ล่าสุดที่ขายในโชว์รูมป้ายแดงเลยยังไงอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าปรับปรุงใหม่เยอะมากนะครับ รายละเอียดข้างในเนี่ยปรับปรุงเต็มเลยนะแล้วเรียกว่าจากเดิมเนี่ยหน้าตาเขาจะออกหรูหราแนวหรูหราเดียวตัวนี้จะมีแนวสปอร์ตเข้ามาผสมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันปี 2020 Fortuner คันนี้มีอะไรดีกันบ้างนะ ที่สำคัญรถคันนี้เนี่ยได้สีขาวมุกนะครับ ตัวนี้เนี่ยสีท็อปเลยนะครับ รวมถึงเป็นเจ้าของเดียวเลยนะรถเจ้าของเดียวมือเดียววิ่งน้อยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีดียังไง เอาละเริ่มจากหน้าตาเลยอย่างที่เราเห็นนะ พอ minor change เนี่ยหน้าตาเขาหล่อขึ้นเยอะเลย ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น LED เลยนะครับ แล้วก็มี daytime running light แบบนี้นะ เป็น projector headlight แบบ LED นะครับ เหมือนกันกับด้านล่างที่เป็นไฟตัดหมอกที่เป็น LED เหมือนกัน เรียกว่าตรงนี้เขาเป็น LED เต็มระบบเลยนะ สุดยอดเลยนะ ดูนี่ปรับปรุงเรื่องระบบไฟได้ดีมากนะครับ ด้านกระจังหน้าเนี่ยยังคงเอกลักษณ์เป็นแบบโครเมียมนะไล่ลงมา แต่ที่สวยก็คือเขาปรับตรงนี้นะฮะกระจังหน้าใหญ่ด้านในเนี่ยเป็นสี gloss black อันนี้สวยมาก ดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะครับ รวมถึงดีไซน์ของโลโก้นี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะฮะดีไซน์กระจังหน้านี่จะเป็นแบบแนวแบบสปอร์ตขึ้นนะเป็นแบบรังผึ้งดูสวยงามดูสปอร์ตลงตัวนะครับด้านล่างลงมานี่ก็จะเป็นชายล่างช่องดักอากาศนะแต่ตัวนี้ที่ดีก็คือเขามีชุดแต่งเพิ่มมาให้ด้วย ตัวนี้เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับตั้งแต่ชายเนี่ยตั้งแต่กันชนตรงนี้ไล่ลงมานะเป็นชุดแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็ดูสวยลงตัวนะ มีสีเงินตัดเป็นกาดอย่างนี้ให้ด้วยนะ ดูสวยดูลงตัวเลยนะครับ สเกิร์ตด้านหน้า แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหลังให้ด้วยนะครับ สวยงามนะครับไปชิดเสริมเข้ามานะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นคงเอกลักษณ์ของ Fortuner นะครับ เป็นซุ้มล้อแบบนี้นะครับ ล้อเนี่ยได้ลายใหม่ ลายตัวนี้เป็นลายแบบรมดำด้วยนะครับ ลายใหม่ของ Fortuner เลย สวยงามนะ ดูเข้ากับสีขาวอย่างเงี้ยดูดีเลยนะครับ ไซส์ 18 นิ้ว แน่นอนยางไม่ต้องกังวล เพราะตัวนี้รถปี 2020 ยางก็มาเป็นแบบปี 2020 จากโรงงานเลยนะครับ ยางยังตุ้มๆเลย เพราะรถเนี่ยวิ่งน้อยจริงนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีบันไดข้าง อันนี้เราเห็นนะตามสไตล์รถยกสูงนะครับ รวมถึง rack หลังคาแน่นอนตัวนี้มีมาให้เรียบร้อย ถึงจะเป็นขับ 2 นะครับเขาจะมีaccessory เป็นกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จาก dealer เขาติดตั้งมาเพิ่มเติมมาให้ ก็เรียกว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ส่วนด้านท้ายเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าดีไซน์เขาสวย มีแน่นอนสปอยเลอร์หลังชิ้นใหญ่เลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้เรียบร้อย ที่เปลี่ยนแปลงเห็นชัดก็คงจะเป็นไฟท้ายนะ ไฟท้ายสวยมากทำเป็นแบบมีมิติเลยนะครับ เป็น LED เต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้นะเส้นไฟเบรกนี่เป็นไฟเส้น LED เลยนะครับ แน่นอนไฟถอย ไฟเลี้ยวเป็น LED หมดเลย ไม่มีไฟหลอดเลย อันนี้ดูแบบง่ายสมเป็นผู้นำของตลาดจริงๆนะครับ เน้นใช้ระบบไฟที่พัฒนาขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ตรงกลางโลโก้นี่จะมีโลโก้ Fortuner ใหญ่ๆ โครเมียมสีเงินแบบนี้นะครับ ด้านหลังแน่นอนมาพร้อมกับกล้องมองหลัง อันนี้ชัดเจนนะครับ มีกล้องมองหลังให้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2004 นะ 2.4 ตัว V แต่ลูกค้าท่านเก่าเนี่ยติดโลโก้ 2.8 แบบนี้มาให้ ไม่ต้องตกใจนะ จริงๆ เครื่อง 2004 นะครับ ส่วนที่ผมบอกว่านอกจากด้านหน้าแล้วด้านหลังเนี่ยเขาก็ยังมีอันนี้เป็นสเกิร์ตล่างมาให้นะครับ ดูสวยงามนะ เนี่ยจริงๆ ด้านหน้าด้านหลังดูลงตัวมากเลยนะครับ สเกิร์ตชิ้นนี้เนี่ยแล้วด้านล่างเนี่ยตัดเป็นสีเงินด้วยทำเป็นเหมือนกาดนะ ดูดีนะครับ ส่วนด้านล่างนะรถสไตล์นี้เราต้องมาดูช่วงล่างกัน มาดูกันนะครับ นี่กริบเลยนะ สวยจริงนะอันนี้ดูเนี่ยฮะนี่จากโรงงานเดิมๆเลยนะ สวยมากนะครับ งานเรียกว่า รถไม่มีไปลุยหนักมาแน่นอนนะครับ ดูแบบนี้นะครับ ส่วนยางนี่ยางอะไรไม่เคยลงพื้นนะครับ เส้นสียางยังอยู่เลยนะครับ อันนี้เรียกว่ารถสมบูรณ์มากใช้งานในเมืองจริงๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิ่งน้อยมากขนาดไหนด้วยนะครับ เอาละ รถ Fortuner ไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามมาพร้อมกับกุญแจแบบนี้ครับ Keyless Entry แบบนี้นะ สวยงามไม่ต้องใช้รีโมทกดละเข้าออกง่ายดายด้านในนะครับก็หรูหราตามสไตล์ Fortuner แหละนะครับเบาะเขาเปลี่ยนเป็นโทนสีดำนะ อันนี้ใช้หนังสีดำเลยนะครับ กับด้ายเดินด้ายตะเข็บขาว สวยงามดูหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ตด้วยนะครับ ส่วนเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานเบาะหนังแบบหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนี่เห็นไหมปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ เบาะไฟฟ้าตัวนี้นะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะ ด้านคนขับแล้วก็ด้านคนนั่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Fortuner นะครับ ตกแต่งได้สวยงามนะ ลงตัวมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนเลย เราจะมาดูกันว่ารถคันนี้วิ่งน้อยแค่ไหน นี่มี Welcome Voice เข้ามาด้วยนะ อันนี้ดูดีนะครับ มีเสียงต้อนรับเข้ามาด้วยนะ เวลาสตาร์ทเครื่อง รถวิ่งอยู่ 14,000 กิโลครับ โอ้โห 14171 ไม่ได้ใบหวยนะ แต่เลขสวยจริงนะ 14,000 กิโลเท่านั้นเอง รถจะบอกว่ารถตัวนี้นะครับ รถประมาณปี 2020 ก็ตีไปประมาณ 2 ปี วิ่ง 14,000แสดงปีนึงเนี่ยเขาวิ่งแค่ 7,000 โลเองนะ น้อยมาก อันเนี้ยใครได้ไปโชคดีจริง อันนี้ผมการันตีเลยรถ Fortuner ที่นี่ทุกคัน คันนี้วิ่งน้อยสุดนะครับ ดูสภาพภายในนะ ภายในแน่นอนสไตล์ Fortuner ก็จะเป็นแดชบอร์ด ตัวนี้ยังใช้พลาสติกแบบแข็งอยู่นะ แต่ว่าเขาก็จะมีใช้หนังสังเคราะห์อยู่ที่ตรง dash พวงมาลัยตรงนี้ก็จะใช้เป็นสังเคราะห์เสริมเข้ามาเพิ่มความหรูหรารวมถึงนี่ช่องเก็บของด้านบนตัวนี้มีช่องแอร์ให้ด้วย อันนี้เก็บของเย็นได้นะครับ เวลาเปิดแอร์แล้ว อันนี้ก็ถือว่าดีนะตามสไตล์ Fortuner เลย ด้านล่างจะเก็บของขนาดใหญ่ มี 2 ชั้นนะฮะ อันนี้ตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้ว ส่วนแดชบอร์ดที่เปลี่ยนไปเนี่ยคือเขาจะใช้หนังเนี่ยเป็นสีดำเหมือนกับเล่นล้อกับตัวเบาะนะครับ แล้วก็ตะเข็บเดินด้ายขาว มีพลาสติกพ่นด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ย insert ด้วยลายแบบ piano black สวยงามนะ ตัวนี้ที่เปลี่ยนไปคือจอแน่นอนจอเนี่ยจะเป็นจอขนาดใหญ่นะประมาณ 8.5 นิ้วนะครับ ดูไซส์กำลังดีสวยงามนะครับ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะชัดเจนนะ เพราะตัวนี้มีกล้องถอยให้จอใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพชัดขึ้นกราฟิกดีขึ้นนะครับ อันนี้ดูดีนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญจอตัวนี้เนี่ยฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเยอะมากจริงๆนะครับ เครื่องเสียงแน่นอน AM FM เล่นอะไรได้ปกตินะครับ เชื่อมต่อพวกบลูทูธ USB AUX อันนี้ได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนโทรศัพท์ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ อันนี้ก็เล่นได้ตามปกตินะครับ ที่เพิ่มเติมมาคือตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเมนูแผนที่จากโรงงานมา เพราะฉะนั้นสามารถเชื่อมต่อแอปแบบ Mirror Link นะครับกับโทรศัพท์มือถือของท่านได้เลย อันนี้ดีนะ ก็สามารถใช้ Google Map ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วจอกราฟิกเขาก็ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่าจอตัวนี้ทันสมัยดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งแอร์นะ อันนี้แอร์เขายังใช้เป็นแอร์แบบเดิมอยู่นะครับ เป็นแบบ auto นะ เป็นแบบ auto เขาเรียกว่า one zone เท่านั้นเองนะครับ แต่ก็มีปุ่มปรับพัดลมแอร์แล้วก็มีปุ่ม Control Air ด้านหลังให้ตามปกติตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้วนะครับ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นนี่ power outlet ให้ 1 ตำแหน่งนะครับ ช่องเสียบ USB AUX มีมาให้เห็นที่เราเห็นนะฮะเรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็ด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นไอ้ตัวนี้จะสามารถวางโทรศัพท์ได้นะ ชาร์จโทรศัพท์จากสายตรงนี้ได้ยังไม่ใช่เป็น wireless charger นะ ยังไม่มี ด้านหลังลงมาเนี่ยก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะ อันนี้ลายไม้เขาทำค่อนข้างดีนะครับ เป็นลายไม้แบบด้านนะ สวยงามโทนเป็นสีดำนะครับ แบบ bird eye นะครับ ด้านในนี่จะเป็นที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง ที่วางแก้วน้ำเนี่ยนอกจาก 2ตำแหน่งนี้แล้วก็ยังมีตรงนี้นะตามสไตล์ Fortuner ก็จะมี 2 ข้างให้นะครับ ด้านคนขับตำแหน่ง แล้วก็ด้านคนนั่งอีกตำแหน่งหนึ่ง รวมเป็นแล้ว 4 จุดเลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำเนี่ยเหลือเฟืออยู่แล้ว เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับ6 speed นะ ตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้วมีมาให้ใช้ แล้วก็โหมดตัวนี้ดีนะ โหมดการขับขี่สามารถ shift เป็น Sport Mode Shift Up Shift Down ได้ที่คันเกียร์ได้ด้วย หรือสามารถใช้ Paddle Shift ตรงที่คอพวงมาลัยเนี่ย Shift Up Shift Down เกียร์ได้ดี อันนี้ก็ดูแล้วสปอร์ตดีนะครับ แล้วเกียร์ตัวนี้ข้อดีคือทนมากนะ ทนแล้วก็อัตราทดอะไรเขาดีใช้ได้เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยการโหมดการขับขี่เนี่ยเขายังมีให้ 2 โหมดนะ มี Eco Mode มี Power Mode ให้นะ ใช้สำหรับโหมดประหยัดหรือว่าโหมดเพิ่มอัตราเร่ง อันนี้ทำได้หมดเลยนะครับ Traction Control มีมาให้ อันนี้มีปุ่ม Traction Control อยู่นี่นะครับ ก็เรียกว่าจัดเต็มมาให้ค่อนข้างเรียบร้อยสำหรับรถ 2.4 V ขับ 2 อันนี้อุปกรณ์ค่อนข้างเต็มเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นที่เท้าแขนแล้วก็มีช่องเก็บของขนาดใหญ่พอสมควรนะ นี่ลึกดีอยู่ใช้งานได้ดี ตำแหน่งดีนะเท้าแขนดี พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะ insert ด้วยลายไม้เนี่ย ตัวนี้ลายเดียวเป็นลายไม้ด้านลายเดียวกับตรงคอนโซลตรงกลางเนี่ยสีดำนะแบบ bird eye นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อยเป็นแบบ multifunction นะครับ ด้านซ้ายนี่ใช้ควบคุมพวกจอระบบเครื่องเสียงต่างๆนะ voice control วางสายรับสายโทรศัพท์ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นปุ่มที่ใช้ในการควบคุมจอ multi display ตรงนี้นะครับ ประมาณ 4.5 นิ้วนะ ก็ใช้ดูพวก information ของรถต่างๆนะครับ ว่าระยะทางคงเหลืออัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ รวมถึงแรงดันลมยางมีมาให้นะครับ ก็มีมาให้ค่อนข้างครบนะ ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้ที่จอ information display ตรงกลางนี้ได้ ตัวนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือ 2.4 ตัว V ตัวใหม่เนี่ยเขามี cruise control ให้เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเป็นตัวเดิมก่อน minor change เนี่ยเขาจะไม่มีมาให้ต้องเป็น 2.8 หรือ 2.4 ขับ 4 อันนี้ขับ 2 มีมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่ขี้เหนียวแล้วนะครับ รวมๆเนี่ยผมถือว่าอุปกรณ์เขาใช้ได้นะ เบาะเนี่ยก็นั่งสบายนะ เต็มตัวดีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่จุดขายของ Fortuner อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ด้านหลัง Fortuner เสียอย่างเดียวไม่มีตัวจับนะ แต่ว่าโอเคขึ้นมาได้ง่ายนะ ตัวเบาะเนี่ยกว้างขวางนะ อันนี้นั่งสบายนะ ตำแหน่งขาเนี่ยผมว่าสบายมากเลย Fortuner เนี่ยนั่งแล้วตำแหน่งความสูงของเบาะก็กระชับดีนะครับ ไหล่ก็ดีนะนั่งสบาย พิงได้เต็มเลยนะครับ พื้นที่ legroom headroom สบายๆเหลือๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแน่นอนตามสไตล์รถเจ้าตลาดนี่ตัวนี้มี hook เก็บของให้ดู hook เก็บของให้ 2ตำแหน่ง มีช่องเก็บของให้ 2ตำแหน่ง อันนี้มีให้ ตรงคอนโซลกลางมี power outlet ให้ 1ตำแหน่งนะครับ มีนี่ปลั๊กเสียบแบบ 220 โวลต์ให้อีก 1ตำแหน่ง อันนี้จัดเต็มมาเลยนะ เรียกว่าชาร์จโทรศัพท์หรือว่าทำงานได้สบายๆ ส่วนแอร์เนี่ยจะมีนี่ข้างบนเนี่ยจะมีปุ่มปรับแอร์ ปรับแอร์ auto sync กับด้านหน้าได้นะครับ อุณหภูมินะครับ หรือจะปรับแยกเพิ่มแรงลมแอร์เป็นแบบตัวนี้เรียบร้อย อันนี้เป็นแบบแอร์ auto เลย มีจออะไรให้เรียบร้อยดูดีมากนะครับ ไฟนี่เป็นไฟแบบ LED สีขาวสวยงามแบบนี้นะ ดูดีนะครับ แอร์นี่ก็มีมาให้แถวที่ 2 แถวที่ 3 มีมาให้เรียบร้อย ควบคุมได้จากตรงนี้เลย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกจัดเต็มนั่งสบาย รวมถึงเวลาเดินทางไกล อันนี้ นั่งสบายจริงนะครับอันนี้ผมบอกให้เลยตำแหน่งองศาเบาะก็ดีนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยอันนี้ครบถ้วนเลยนะ อะไรที่ควรจะต้องมีในรถหรูเขาจัดมาให้เต็มจริง เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังดีกว่า ด้านท้ายแน่นอน Fortuner มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าครับ อันนี้เอกลักษณ์ Fortuner อยู่แล้ว มีมาตั้งแต่รุ่นปี 2015 ก่อน Minor Change ก็มีมาให้ อันนี้ก็มีมาให้เช่นกันนะครับ สวยหรูนะ ด้านในเนี่ยก็จะมีถาดวางของเปียกไว้ให้ด้วย เขียน Fortuner อันนี้มาให้เรียบร้อยเลยในเวลาวางของเปียกก็ไม่ต้องกังวล เบาะตัวนี้ตอนนี้พับอยู่นะครับ อันนี้เวลาพับขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะ เวลาพับขึ้นเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็สามารถวางของได้เป็นแบบรูปแบบสี่เหลี่ยม แต่จะเกะกะหน่อย ถ้าเบาะเพาะพับเบาะขึ้น แต่ถ้าคิดว่ามีผู้โดยสารนั่งมาด้วย อยากจะเพิ่มตำแหน่งก็เราสามารถพับลงมาได้ เบาะแบบแขวนก็พับลงมาได้เลยนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยจะบอกไว้ก่อนว่า ถ้าเราพับเบาะขึ้นเนี่ยขนของได้เยอะนะ แต่ถ้าเราพับเบาะลงมาเนี่ย เบาะเนี่ยมันเป็นไซส์ประมาณสักผู้หญิงหรือเด็กเนี่ยนั่งสบายๆเดินทางได้นะ แต่ผู้ใหญ่เนี่ยผมว่าอาจจะคับแคบไปหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนการเก็บสัมภาระเนี่ยถ้าดูประมาณนี้เนี่ยเราก็ดูแล้วพื้นที่ก็พอเพียงนะ เดินทางทริปต่างจังหวัดสบายๆ แต่ถ้าอยากจะขนจักรยานเบาะแถวที่ 2 ก็พับลงมาได้อีกนะ อันนี้เต็มที่เลยนะ ตามสไตล์ ppv อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ จุดขายเขาอยู่ที่เครื่องยนต์ด้วยเหมือนกันนะ นอกจากตัวความสะดวกสบายของรถแล้วนะครับ เอาละเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าแพร่หลายมาก รหัส 2GD 150 แรงม้านะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,400 cc เทอร์โบแปรผันนะครับ ใช้ในทั้ง Revo ใช้ใน Fortuner เป็นเครื่องยนต์ที่ทนแล้วก็ประหยัดมากนะ อัตราเร่งเขาดีนะครับ ไม่ได้แย่เลยนะ ตีนต้นเนี่ย บวกกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดตัวนี้ทำงานได้ดีมาก อัตราเร่งตีนต้นดีนะ ตีนปลายก็มาเรื่อยๆนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องกังวล แต่ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ย ตัวนี้ก็เรียกว่าประหยัดน้ำมันได้ดีเลยพอสมควรเลยนะครับ วิ่งทางไกลอาจจะแบกน้ำหนักบ้างนะ เวลาเราใช้รอบสูงๆถ้าวิ่งทางไกลแนะนำ 2.8 แต่ถ้าวิ่งในเมืองเป็นหลักตัวนี้เหลือเฟือแล้วนะครับ โครงสร้างรถสวยมาก จะบอกก่อนเลยสวยมากนี่ดูดิน็อตเนิตไม่มีขยับนะ แน่นอนรถวิ่งแค่14,000สวยนะซีลนี่ยังนิ่มอยู่เลยเนี่ย ไม่มีทำมาแน่นอนรถสวยเลยนะครับคานนี่สวยเดิมกริบเลย แล้วก็เพลทปี 20 แท้นะ ตัวนี้เนี่ยรถสวยจริงนะครับ ถึงจะเป็นรถ 2 ปี แต่วิ่งปีละ 7,000 โล ผมว่าคุณก็หาสภาพแบบนี้ยากอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูราคากันว่าคุ้มค่าแค่ไหน รถคันนี้นะครับ ออกห้างราคา 1,454,000 บาทนะ เกือบเกือบล้านห้าเอางี้แล้วกันนะ เกือบเกือบล้านห้า วันนี้ผ่านไปแล้ว 2 ปีราคา ปุ๊บ1,279,000 บาทครับ โอ้โห ลงไปเยอะเลยนะ ลงไปเกือบ 200,000 แล้ว170,000 180,000แล้วคันนี้ประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ ที่สำคัญนะ ผมจะบอกก่อนเลยว่าถ้าคุณลูกค้าอยากจะหารถตัวนี้เนี่ย เดือนพฤศจิกายนนี้ ผมมีแคมเปญพิเศษเพิ่มเติมจากราคาที่ผมบอกให้แล้วด้วย พฤศจิกายนนี้นะครับรถตระกูล Fortuner หรือ ppv ทุกรุ่นนะ ที่นี่เรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้หมดเลย ผมเพิ่ม plus ส่วนลดให้อีกคันละ 20,000 บาท จากเดิม1,279,000เอาไปเลย1,259,000อันนี้ให้เลยทันทีนะครับ นอกจากรถคันนี้นะครับ ผมจะมีส่วนลดพิเศษให้ 20,000 บาทแล้วนะครับ รถคันนี้จะบอกให้ก่อนเลยนะ จัดได้เต็มๆดาว0บาทเลยนะครับ รวมถึงผมให้ผ่อนอีกทีเนี่ยปีหน้าเลยนะ เอารถไปใช้ก่อน ขับไปเที่ยวปีใหม่ก่อน ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ รีบเข้ามาจับจองด่วนเลยนะครับ ก็เรียกว่ารถสวยๆ สภาพแบบนี้นะ ยังมีให้เลือกอีกเยอะเลยครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อฝ่ายขาย ผมมีช่องทางการติดต่อฝ่ายขายข้างล่างนี้พร้อมกับ QR code ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้กับทางช่อง Exclusive Motor ของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ติดตามรถสวยๆ ที่จะเข้ามาทุกวันที่ Exclusive Motor ของเราครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ